ไปเองเลยเหรอ ภารกิจช่วยแม่ทำงานบ้าน
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเธอกินน้ำแค่นั้นเหรอวันน่ะ บ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะ เข้าใจไหมคะ
ตาหนูไหม
อ่า ต้องทำงานบ้านก่อน เอามาลูก
เอาตัวอันเอาตัวอันนี้เอา
ไม่ต้อง ไปสิ
เอาตัวอันนี้
เดี๋ยวไปเก็บเสื้อผ้ามาก่อน มา ต้องทำของตัวเองก่อน เดี๋ยวหนูเอาเสื้อผ้าหนูถือเข้ามานะ เดี๋ยวมาม่าจะเก็บข้างบนให้ โอเคไหมค่ะ ภารกิจช่วยแม่ทำงานบ้าน หนูถือไปข้างใน ถือเสื้อผ้าไปข้างในลูก อันนั้นแม่จะใส่ชุดชั้นในค่ะ ถือเอาไม่แขวนนะ ถือเอาลูก ถือไปทุกตัวเลยเร็ว
ใส่แขน
ๆ เออ
แล้วก็
ไปเร็ว
ถืออันที่หนูยังไม่ใส่เดี๋ยวหนูจะใส่มือโอเคไหม
โอเค
เอ๊ะ
เอาไปวางก่อน แต่เก็บให้มันเสร็จก่อนไง เก็บให้มันเสร็จก่อน นี่นะคะ ต้องทำเอง เก็บแขวนก่อนลูกแขวนก่อนไหมคะ
เข้าใจค่ะมามี
ต้องทำของตัวเองให้เสร็จก่อน หนูถือไปเยอะๆหน่อย เดี๋ยวอันนี้แม่จะเก็บผ้า นี้ นี่ อันนี้ผ้าของเน่ ผ้าของลูกเน่เยอะมาก วันนี้มาม่าซักชุดเยอะมากนะคะ
แม่หนูกลัวหมา
หมาไป แม่กลัว กลัวหมาค่ะ ที่นอนเน่นะคะ เมื่อคืนเขาฉี่ใส่ใช่ไหม ก็ต้องเอามาซักนะคะไปเองเลยเหรอ ภารกิจช่วยแม่ทำงานบ้าน
มันเยอะจนหนูยกได้
ยกได้เก็บเข้าตู้ลูก เดี๋ยวมาม่าเปิดไฟให้ มาม่าเปิดประตูให้ค่ะ ปึ๊บ คนสวยของมามี่อ่ะ หนูเก็บของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน นี่นะคะ นี่เขาก็จะเก็บของเขาเองนะคะ หนูเก็บของหนูก่อนให้หมด
หนูใจจะ
ของเขาคือแบบเก็บเข้าลิ้นชักอย่างเดียวนะคะ เอา เอา เอามาใส่ก่อน เอามาใส่ชั้นก่อนนะ นี่ชั้นชุดชั้นในเขา แม่ก็ไม่ได้ให้เขาพับนะคะเนี่ยชั้นชุดชั้นใน ของเขาคือรับผิดชอบเฉพาะส่วนของตัวเอง ถุงเท้าทั้งหมดเลยลูกถุงเท้า ถุงเท้าทั้งหมด ของป๊าป๊ามามาด้วย โอเค อันนี้สามทั้งหมดหรือยังหมดหรือยัง อ่ะหมดแล้วใช่ไหมอันนี้ของมามีเอาไว้มามีจะทำเองอ่ะเราก็ตอนเย็นเปลี่ยนเองนะคะตอนเช้ามาม่าแต่งให้พอตอนเย็นก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง
เพราะว่าตอนเรียน ตอนตามไม่ต้องเรียนเพราะเพราะเพราะว่าหนูต้องไปโรงเรียน
ค่ะโอเคตอนเย็นหนูต้องทำเองใช่ไหมคะ ใช่
ตะกร้ามันอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวค่อยใส่ลูกมาม่าเก็บของก่อน โอเคเดี๋ยว รอดูตอนนี้เปลี่ยนชุดเลยนะคะก็แต่งตัวเองนะคะ ใส่ได้ไหมแขน ใส่ได้ไหมมาม่าช่วย นี่นะคะเขาก็คือ จะใส่เสื้อผ้าเองแต่งตัวเองแม่ช่วยนิดหน่อยมานี่มาม่าดู วันนี้เป็นอะไรคะ โกโกวาเหรอคะใส่ได้ไหมลูก โอเคเดี๋ยวเราจะไปตลาดกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว <laughs> รองเท้าเฮ้ยชุดมันสะท้อนแสงอะ เดี๋ยวจะไปตลาดกันนะคะยังไม่ได้หุงข้าวเลย เข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเราไปตลาดกันพาโกโกวาไปตลาดนะคะ โกโกวา ช่วงนี้ก็จะติดชุดโกโกวาหน่อยนะคะ ไปตลาดกันก่อนค่ะน้อยมาถึงตลาดแล้วค่ะ คนเยอะมากเลยมาเย็น อันนี้คืออะไรนะ สตรอเบอรี่เหรอ ว้าวคนเยอะมากเลยกำลังกลับแล้วค่ะ เอาการบ้านมาทำนะคะแต่เล่นก่อน ใช่ไหม โอเคจบภารกิจวันนี้ค่ะทำการบ้านอาบน้ำนอน นะคะ การบ้านเสร็จแบบทุลักทุเลกันหน่อยเนาะ มันก็ฝึกความรับผิดชอบอะลูกใช่ไหม เออทำไมอะ ทำไมอะเก็บใส่กระเป๋าไป
ไม่ต้องบอกเลย
โอเคแล้วก็ไปเอานมไปเอานมมา
ไม่ต้องบอกเรื่องเลย
ทำไมอ่ะ ไปเอานมมาด้วย
ไม่ต้องบอกเรื่อง
ทำไมอ่ะ ไม่เอานมไปเหรอ เอานมด้วยได้ไหมคะ แล้วทำไมมางอนเอาปิดกระเป๋าแล้วไม่ใส่นมเหรอ เอา นมล่ะ นมจ๋าอยู่ไหนลอยมาหาแน่หน่อย นมจ๋านมจ๋า นมจ๋ามาหาแน่น้อย <laughs> มีคนแอบยิ้มนะนมจ๋านมจ๋านมจ๋ามีคนงอนจริงหรือเปล่า งอนจริงหรือเปล่านมจ๋าปิดกระเป๋าค่ะพรุ่งนี้ไปเรียนมีคนหันหลังให้แม่เพราะว่าเขากำลังแอบยิ้มอยู่นะทุกคนเขาจะไม่หันหน้ามาเพราะถ้าเขาหันหน้ามาปุ๊บเขาจะยิ้มไหนหันมาสิเอา <laughs> ร้องไห้เลยยิ้ม ตา ตาดูตาดูเป็นคนร้องไห้ตา เอ้ยทำไมร้องไห้อะ ทำไมอะ ตาตาดูแล้วมีคนร้องไห้แล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะลูก
อ่าบ้านเดือดตังแล้ว
โอ้ยหนึ่งวางไว้ตรงนั้นอ่ะไม่เห็นเหรอก็ ให้รางวัลด้วยการดูการ์ตูนนะคะทุกคน ดูการ์ตูนใช่ไหมคะเฮ้ยยิ้มแล้วเหรอดูการ์ตูนเหรอ โอเค
มานี่
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เน่ๆด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ